สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมก็จะมารีวิวเมสซี่นะคนดูไอ้เหี้ยคือผมสุ่มได้ไหมคนดู ไอ้สัตว์ เจ็ดร้อยบาทผมไอ้เหี้ยผมเติมไปแล้วสุ่มได้คิดดูแล้วได้เมสซี่อันนี้มาไอ้เหี้ยโคตรดวงดีอ่ะสี่ครั้งเท่านั้นนะคนดูเออได้สองตัวเลยอ่ะ <coughs> สุดเกินโคตรดีใจเลยว่ะ เมสซี่ร่างนี้เป็นเมสซี่ร่างที่โหดที่สุดนะคนดูคนดูดูพลังดิ หนึ่งร้อยแปดไอ้สัตว์เอ้ยเวอร์เกินไอ้เหี้ย หนึ่งร้อยแปดอะคนดูเออแล้วดูดิเป็นเมสซี่ร่างที่แบบผมว่าคิดว่านี่เป็นร่างที่แบบโหดที่สุดในโลกโหดที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วแหละไอ้เหี้ย
Okay.
โอเคคนดู <sighs> โอเคตั้งสติแล้ว ความสูงของเมสซี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะผมร่างนี้เป็นร่างที่อยู่บาร์ซ่านะผมสามสหายครับนีมาแล้วก็โซเลสนะเออแต่โซเลสผมสุ่มไม่ได้ไงแต่ว่าได้มาสองตัวผมก็ ดีใจแล้วเออ ในวัยยี่สิบเจ็ดปีนะคนดูเออถนัดเท้าซ้ายนะ <coughs> อยู่อาร์เจนตินานะคนดูเออคนดูก็น่าจะรู้เลยเนาะ ซ้ายก็เป็นปีกขวานะคนดูเออปีกขวาธรรมชาติสัตว์เอ้ย นี่คนดู ไอ้เหี้ยโคตรโหด แล้วคนดูคอยดู skill นะเหี้ยมี skill โหดด้วยเว้ยคนดู <coughs> overrate นะผมหนึ่งร้อยแปดนะผมเกมรุกเก้าสิบสามนะผม ball control เก้าสิบแปดนะผม dribbling หนึ่งร้อยสามนะผม tight possession หนึ่งร้อยสองนะคนดูไอ้เหี้ย ส่งสั้นนี่แปดสิบแปดนะผมส่งส่งยาวนี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดนะผมส่งสั้นส่งยาวนี่ช่างมันนะคนดูเออจบสกอร์นี่เก้าสิบสองเลยนะเอ้ย ฟรีคิกนี่แปดสิบแปดนะผมลูกโค้งนี่เก้าสิบห้าเลยนะเอ้ยสุดเกิน speed ต้นนี่แปดสิบเก้านะผม ไม่ใช่ดิ speed ต้นนี่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยเหี้ยหนึ่งร้อยหนึ่ง speed ปลายนี่แปดสิบเก้าไอ้สัตว์สุดเกิน Kicking power นี่เก้าสิบสองนะผมอู้เตะแรงนะ balance นี่แปดโอ้เก้าสิบเจ็ดเลยนะผม stamina แปดสิบสามนะผมนี่ สองเท้าเป็นระดับ high นะคนดูเออ skill ที่เขาให้มานี่ก็เป็นนี่ครับผม magical นะผมโอ้โห skill แบบเวทมนต์นะเออเฉพาะเวทมนต์นะแค่นั้นแหละ บวกอะไรเนี่ยเกมเกมรุกนะผม dribbling แล้วก็ tight possession แล้วก็ speed ต้นนะผมส่วน skill ที่ผมใส่ไปเพิ่มนี่เป็น Striker Instinct นะผมนี่ บอกเลยโหดอะต้องใส่ skill นี้ไปนะคนดูโหดแน่นอน
Okay.
บวกเกมรุก ball control จบสกอร์แล้วก็ แล้วก็เกแล้วก็อะไรวะ speed ต้นเออ สุดปากคนดูแล้วคนดูดู skill ดิ คุณดูเห็นอะไรไหมคนดูตัว B อะตัว B อะเห็นปะ Blitz Curler ไอ้เหี้ยเป็นซีร่างแรกที่มี Blitz Curler โอ้โหแล้วเป็นตัวแรกที่ผมมี Blitz Curler คนดูเออ double touch long range curler แล้วก็ Blitz Curler ไอ้สัตว์ สุดเกินพี่ชายโอ้โหไม่หยุดสรรหาคำไหนมาพูดวะ chip shot control ก็มาดู long range shooting first time shot one touch pass through passing นะผม outside curler แล้วก็ penalty specialist โอ้โหไม่สรรหาคำไหนมาพูดคนดูโหดเกินอ่ะ ส่วน skill ที่ผมใส่ไปนี่ผมยังไม่ได้ใส่นะคนดูเออ โอเคคนดู เราไปดูกันในเกมดีกว่านะผม
Okay.
ว่าจะเป็นยังไงนะผม คนของเป็นสไตล์โควิดว่ะโค้ดใหม่วะเนี่ย ที่มี booster สองสองอันนะเออ อาจจะใช่ สไตล์ position เกมหรือเปล่าวะ ถ้าจะไม่ผิดนะคนดู ไป อืม ยืดเสยวะ ชิบหายแล้วฮาเล่นได้แล้วสวย เมื่ออาโนตัดบอลดี เยี่ยมเยี่ยม นี่มาไป อืมไอ้เหี้ย พันโอ้โหเหี้ยแรงเกินไอ้สัส พูดแรงเกินไปว่ะคุณดู เอาละเอาละเริ่มมาแล้วเริ่มฟอร์มฟอร์มฟอร์มเกมเริ่มมาแล้ว โอเค ชิบหายจ่ายช้าวะ ตัวมันจะจ่ายช้ามันก็จ่ายช้าแปลกๆคนดู โอ้โหเหี้ยมันยิงเลยเหรอโหดเกิน ไอ้สัส ยิงเข้านี่กูกราบคารวะเลยนะเบคแฮมไอ้เหี้ยมึงยิงดอกเนี้ย ยิงแบบนี้ ยอมใจเลย โอเค โอเคเกมแรกของศูนย์คนดู
โอเค
<coughs> มาไปดูเกมสองกัน ไปฮาเลนเคลียร์เหมือนเดิมนะ โทนี่อดาม จ่ายมาเข้ากลาง โอ้ยเหี้ย โอ้ยสาเนี่ย ทองหรอไหม โอ้โหไอ้เหี้ย โอกาสทองกูจ่ายโง่อะ โอ้ยเหนื่อยว่ะคนดู เตะไปก่อน อืมแล้วมันเตะอะไรแบบนี้วะ พัน เรียบร้อยไงไอ้เหี้ย เมสซี่ไอ้สัตว์ดอกนี้สวยจัดคนดูกูได้แล้วคลิป บิดเคอร์เลอร์ไง กว่าจะได้เหี้ยกว่าจะเข้ามือ ต้อง double touch แล้วค่อยปั่นนะ มันถึงจะคมกว่าเดิมถ้าปั่นเฉยๆไม่ค่อยโกมันจะปัดได้มันก็ชนเสาอะ ข้ามงงเลยอ่ะบอกเลยจะบิดเคอร์เลอร์ไป มีร่องบอกเลย บิดโหดที่สุดในเกมแล้วมั้งตัวเนี้ย ใช่ไหมคนดู อาจจะใช่ป่ะรับเมสซี่อะเนาะ ติดไป อืม ชิบหายแล้วจ่ายแบบนี้ ได้ครับ ไปดิ โอ้ย เกือบได้แล้วเมสซี่ ไป เฮ้ย ชิบหายแล้วจับยาว โอ้โห จอห์นโอบัก จอห์นโอบักกู จอห์นโอบัก โอ้ยเหี้ย โกกู โอ้โห เหี้ยมาดู ไอ้เหี้ย เสียดายผมไม่น่าง้างเลยว่ะ คือโกเฮียเนี่ยมันเซฟนะคนดู แต่คือแม่ง คือมันไม่เนี่ยคนดู คือมันแบบ ไม่ถนัดสองขาไอ้เหี้ย มันเสียเปรียบเขาเนี่ยแหละ โกเนี่ย เซ็งว่ะ โคตรเซฟแหละจริงๆอ่ะตัวเนี้ย แต่แม่งไม่ถนัดสองข้างแค่นั้นเอง ขามันอะ แล้วเวลาแบบเล่นบอลใช้ขามันแปลกๆอ่ะ รู้สึกเลย ชิบหายแล้วเมสซี่เหนื่อยละ โอ้ยจ่ายช้าชิบหายเลยเบลลิงแฮม โอ้โห แล้วชิบหายละ นี่ไง อือ หนึ่งหนึ่งกว่าคนดู โอ้ย โอเค ผมไปสรุปเลยดีกว่านะผมดู บิดให้คนดูดูแล้วนะ คนดูน่าจะพอใจแล้วแหละไอ้เหี้ย
โอเค
ผมก็จะมาสรุปเมสซี่ร่างนี้เลยนะผม นี่ร่างที่โหดที่สุดแล้วปะในบาร์เซโลนา เออผมก็ไม่แน่ใจนะผม <laughs> แต่ผมคิดว่านะ เออ ในเกมโหดที่สุดแล้วเนาะ ในชีวิตจริงก็น่าจะเป็นร่างที่โหดที่สุดอะ สำหรับร่างนี้นะคนดู โหดชิบหายเลย โหด โหดที่สุดในเกมแล้วตอนเนี้ย คือคุณต้องมีอ่ะคนดู เออ สามกองหน้าแนวรุกอ่ะ คุณมีตังค์คุณจัดเลยคนดู ส่วนผมมีเท่านี้ผมก็เอาแค่นี้นะผม
Okay.
ได้เมสซี่อันนี้มามาก็สุดยอดแล้วนะ เมสซี่ร่างนี้ก็เป็นบิทเคอร์เลอร์ร่างแรกของเขาแล้วนะผม แล้วก็เป็นร่างที่ดีที่สุดของเขาในเกม แล้วก็ในชีวิตจริงผมก็ไม่แน่ใจนะ ในชีวิตจริงเป็นร่างที่ดีที่สุดไหมผมก็ไม่แน่ใจอะ อาจจะมีร่างที่ดีกว่านี้อีกผมก็ไม่รู้นะ แต่ในเกมคือตอนเนี้ยดีที่สุดและโหดที่สุดในเกมแล้ว ควรมีนะผม โอเค ประมาณนี้คนดู ปั่นดีโหดแน่นอน ไม่ต้องกลัว เลี้ยงดี วิ่งไว ครบเครื่องคนดู โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ โอเคครับคนดูสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณคุณอย่างสูงนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ คลิปต่อไปถ้าคนดูอยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ